สวัสดีครับ สวัสดี FC นะครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่าน สวัสดีท่านที่มีแผนจะหารถไถสักไว้ใช้สักคันครับ อ่ะวันนี้รถไถสวยสูงเนินโคราชนะครับ มีรถมานำเสนอคันนะครับ เป็นทางเลือก เดิมๆนะครับ เป็นรถเครื่องยนต์4สูบนะครับ47แรง นะครับ รถคันนี้ เป็นรถอยู่ภาคอีสานนะครับภาคอีสาน เป็นรถที่เจ้าของเขาไม่ได้ใช้นะครับ คือแก่แล้วไม่ได้ใช้นะครับ ประวัติคร่าวๆอันนี้ไป รับมาถึงที่เลยนะครับ ยางนี่ของฮังนะครับ ยางฮังติดรถเลยรุ่นนี้ ดอกเหลือเต็มเลยนะครับ ยางเดิมๆ4เส้น รถใช้งาน600ชั่วโมงนะครับ600ชั่วโมง สนใจก็ลองมาดูกันนะครับ L4708 นะครับ 4708 S SP กับ DT แตกต่างกันตรงเสาหลังคานะครับ SP เนี่ยเขาจะเป็นเสาป้องนะครับ ป้องสี่เหลี่ยมถอดได้ แต่ DT เนี่ยเขาจะเป็นเสากลมนะครับ เสากลมเนี่ยเขาจะจับยึดเป็นชิ้นเดียวไปเลย อันนี้ข้อดีก็คือแข็งแรงนะครับ แข็งแรงเป็นท่อนเดียว SP ก็จะมีรอยต่ออยู่ตรงกลางเหมาะสำหรับพวกงานฟาร์มงานอะไรมุดมอดที่ว่าเราต้องการถอดนะครับ แต่ถ้าเราไม่ต้องการถอดหลังคาก็ไม่มีสาระนะครับ บอกงี้ นอกนั้นเหมือนกันนะครับ ระบบกงระบบเกียร์ synchro shuttle อยู่ที่คอเหมือนกัน นะครับ หลังคาท่อนเดียวเนี่ยเขาจะแข็งแรงนะครับ แข็งแรงแข็งปึ๊กเลย ยึดโยงเยอะแยะไปหมดนะครับ อันนี้ผมพูดแบบเชิงเครื่องกลนะครับ เชิงทางด้านช่างทางด้านเทคนิคให้ดู แต่ถ้าเป็นตัวสี่เหลี่ยมมันก็จะสวมมาให้เฉยมีน็อตขันนะครับ แต่ถ้าเราต้องการถอดหลังคาเนี่ยรุ่น SP เนี่ยจะดีมันถอดได้นะครับ แต่ถ้าเราไม่ต้องการถอดหลังคาไม่มีสาระนะครับจบไปเรื่อง SP กับ DT ต่างกันตรงไหนนะครับ ต่างกันตรงเสาหลังคานะครับ บอกประมาณนี้ รถคันนี้นะครับเป็นรถที่เขาจอดซะส่วนใหญ่นะครับ ไม่ได้ใช้งานดูเหลี่ยมใบมีด เหลี่ยมยังคมๆอยู่นะครับ สีใบมีดก็ จะออกลางๆไปนะครับก็ยังพอเหลืออยู่ รถใช้งานไม่หนักนะครับ สมกับชั่วโมงคู่ตัวนะครับ ชั่วโมงเนี่ยนะครับ ไม่ต้องไปสนใจมันมากอย่างที่ผมเคยบอก แต่ว่าเราสามารถหาความสัมพันธ์ของมันได้นะครับ ดูความสมดุลได้ระหว่างชั่วโมงกับรายละเอียดในรถ หมายความว่า สมมุติว่าเขาบอกชั่วโมงมาประมาณเนี้ยนะครับ มันเหมือนไหมมันพอดูออกนะครับมันมีเทคนิคมีวิธีดูหลายอย่างนะครับ ยางติดรถนะครับมันจะใช้ได้ประมาณกี่ชั่วโมงแล้วแต่พฤติกรรมการขับนะครับแล้วแต่ตีนใครหนักใครเบาพูดอย่างนี้ บางท่านเนี่ยสามารถใช้ได้ถึง 2,000 นะครับสบายๆตีนเบาๆไม่ฟรีไม่ดันไม่อะไรแล้วแต่ลักษณะงาน ผมเคยเห็นนะครับรถใช้งานตัดหญ้าอย่างเดียวสูบน้ำรถผัก นะครับแล้วก็ไถเล็กๆน้อยๆ แถวรีสอร์ทเขาใช้ไปจน 2,000 นะครับ อันนี้นี่ ชั่วโมงมัน500-600นะครับ500-600ก็สมน้ำสมเนื้อนะครับที่สำคัญคือเป็นรถบ้านนะครับเจ้าของเดียวเลยทะเบียนอยู่กับผมนะครับ ทะเบียนอยู่กับผมทุกอย่าง ท่านใดสนใจนะครับ2ชิ้น3ชิ้นโทรมาคุยกันได้นะครับ ราคานี่ถูกกว่า40แรงอีกนะครับจะได้รถเครื่องยนต์4สูบนะครับ 2,200 ซีซีนะเครื่องยนต์4สูบเสียงเครื่องนิ่มๆเลยนะครับ เสียงเครื่องนิ่มๆ4สูบเนี่ยนะครับเครื่องยนต์เขาจะระบบส่งกำลังต่อเนื่องเขาจะดีองศาข้อเหวี่ยงเขาจะละเอียดกว่านะครับ ใช้งานไล่งานอะไรนี่ดีนะครับใต้เบาะมีถลอกบ้างนะครับธรรมดาธรรมชาติ สีสันที่เห็นเป็นสีเดิมๆทั้งหมดนะครับ ยางเหลือเต็มเลยนะครับรถ500-600 ชั่วโมง ใช้ได้ยาวนะครับยางติดรถ4เส้นเลย มากับผาน 246F Heavy Plus นะครับ ผานตรงรุ่นเขาเลย คัดท้ายนะครับ ท้ายเยอะแยะนะครับใบเบลอบลาเลย สีป้องยังไม่ออกเท่าไรเลยนะครับ สีป้องยัง มีร่องรอยของสีติดอยู่นะครับของติดรถมันก็สัมพันธ์กับชั่วโมงมันนะครับ ไม่ใช่ว่ารถชั่วโมงน้อยแต่อุปกรณ์เก่ากึกนะครับถูกเปลี่ยนมาหรือเปล่าไม่แน่ใจ ผมขายเดิมๆนะครับติดมาไงผมให้อย่างนั้น 445,000 บาทนะครับยกโรตารี่ให้ตัวหนึ่งนะครับโรตารี่ตาช้าง ของในร้านมีนะครับ โรตารี่ตาช้าง1.80 เมตรนะครับยกตรงรุ่นเลยผมยกให้เป็น1ตัว ซีลล้อหลังไม่เคยเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนไม่เปลี่ยนไม่ต้องไปสนใจมันนะครับแต่ผมบอกเฉยๆรถนี่ยังไงมันก็ต้องมีรั่วรถปี65ก็รั่วนะครับเคยเจอนะครับ ปี65นี่รั่วเฉยแล้วแต่ล็อตของอะไหล่นะครับบางทีเจออะไหล่ที่ว่า part มันค่อนข้างจะ ทนไม่ทนต่างกันหรือพฤติกรรมการใช้งานนะครับมีปัจจัยหลายอย่าง ท่านใดไปกระแทกกระทันมันมากๆนี่ก็ แป๊บเดียวนะครับบางคัน10 ปีก็ไม่เป็นไรบางคัน2 ปีก็รั่วนะครับไม่แน่ไม่นอนขอบอกอย่างนี้ ดูขอบล้อด้านใน รถไล่นะครับรถไล่จะเป็นอย่างนี้ ท่านใดหา47ไปใช้นะครับราคามิตรภาพ 445,000 บาทนะครับ ได้อุปกรณ์ครบชุดรถเดิมๆนะครับเดิมๆแท้ หลังคาติดรถนะครับมีสติ๊กเกอร์ รถเดิมๆ3ชิ้นครบนะครับหรือจะเอา2ชิ้นจะเอาอะไรก็ว่ากันมานะครับ 0817170443 นะครับรถไถสวยสูงเนินโคราช ขอบคุณมากนะครับขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง อีก2วันนะครับ 2-3 วันเข้าอีก 4-5 คันนะครับ ทยอยคัดสรรเข้ามานำเสนอกันนะครับดีไม่ดีมาดูนะครับซื้อของต้องมาดู ผมว่าดีพี่น้องอาจจะว่าไม่ดีก็ได้นะครับมันนานาจิตตังนะครับของมือสองไม่มีถูกไม่มีแพงบอกอย่างนี้ 300,000 ก็มีนะครับรุ่นนี้ มันแล้วแต่สภาพนะครับสภาพดีก็ต้องแพงหน่อยเราจะซื้อรถไปซ่อมหรือซื้อไปแบบจบๆนะครับเราต้องถามใจ ซื้อไปจบกับแพงนิดนึงแต่ว่าจบนะครับเครื่องเกียวเทพๆไป ถ้าเห็นแก่ของถูกหน่อยก็ ปี2ปีซ่อมนะครับ ดูดีๆซื้อรถนะครับไม่ได้ซื้อกันปีละ2ครั้ง ซื้อแพงนิดแต่จบนะครับ หรือชอบซื้อเห็นแก่ของถูก นะครับมีมิจฉาชีพเยอะแยะนะครับระวังระวังหลอกกินมัดจำกันทุกวัน โดนกันเป็น ว่าเล่นนะครับผมเห็นในชมรม ดูที่มันน่าเชื่อถือซื้อของต้องไปดูนะครับอย่าไปไว้ใจใครมิจฉาชีพเยอะสมัยนี้ ขอบพระคุณมากนะครับขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงขอบพระคุณครับสวัสดีครับ